แม่เออ
โอ้ทะเลแสนงามไหมอ่ะน้อง
ลาเสร็จ
ว้าวมันทุ่งนา
นั่นบ้านอะไรนั่นนั่นบ้านย่า มันคือบ้านอะไร
ไม่ใช่นั่นบ้านอาเหล่อ่ะ
มันคือบ้านอะไร ที่บ้านอะไรมัน บ้านอะไรมันสวยดีดิ
ว้าวนั่นมันรถสิบล้อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยมันมีรถแมคโครด้วยอ่ะฮะ
โรสิกา เออโรสิกามันก็จะสวยแล้ว
โอ้มันเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
แล้วมันแตกกันฮะ มันจะมีเหรออะไร
เฮ้ยเขาจะทำอะไรเนี่ย
เขาจะทำมีรถไม่พอตัด มีรถไม่พออีก
โอ้
ตกลงบางไม่แวะเจอ
ย
ถนน
ส้มตำไม่เรียมเลยนะ
ไม่ขอการตัดดินน่ะ
ฮะ
ไม่กลัวไม่กลัวความสูงอ่ะ ไม่พอน่ะจะตัด ตัดตัดตัดขี้โคลนน่ะอืม ไอ้โคลนจากขี้โคลนแล้วก็จับมาให้รถให้ลมมันจะเทจากพื้นแล้วเลยที่เลยที่ ที่คอจะหมิ่นมาก
เหรอ อ๋อ
ที่คอที่มันจะเอาไว้ที่ทะเลทะเลจะส่งปลาจะกินที่โคลน
อ๋อนี่ไง โอ้บรรยากาศมันน่าวิทย์ลุกคลักมากๆเลยนะบคลิต บคลิตวิทย์ลุกคลักดีไหมเนี่ย
ดีดีดีไป บักคาเลสเท้าอ่ะ
ว้าว บุม ดุมดุม โอ้โห อ๋อ อ๋อนี่มันก็ควายนี่นั่นไงควายอยู่นั่น
มันโคกควายเหรอ
ใช่ใช่
ถ้ามันบ้านเอเหล่ใช่ไหม
ใช
ว่าบ้านขับไปที่บ้านอันเหล่ทำไม
่ นี่มันฝนตกด้วยนี่
มันจะมาแล้วบอกเขาจะบอกว่าจะไปบ้านอาสูเหรอ
ถ้าแค่รถเครื่องท้ายช่วยว่าล่ะ
ไม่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 
เดี๋ยวเขาบอกว่าค่อยมากันอีกเดี๋ยวเราจะซื้อขนม
แค่รถเครื่องมันจะมันไม่จะเห็นหน้าไม่เห็นหน้ารถ
ตุ่มตุ่ม
ไว้บอกว่าค่อยมากันอีกมันบายบายแล้วดิ
เจอไอ้นั่นติดตรงหัวรถเครื่อง ไอ้ยึด เห็นไอ้บ่าวนั่นมีอยู่คันหนึ่งในโรงงานรถใครไม่รู้ติดติดเออแต่หน้ารถนั้นแล่นเหนียวดีไปเลย
อ๋ออันนี้น่าจะชอบดิ อันนี้อันนี้ อ๋อต้นไม้ของย่า
โอ้โห
เขานั่งทำงานไอ้เมียไอ้คนไอ้ที่ทำงานเซเว่นนั้นเมีย
มันมีเยอะมาก มันต้นไม้ของย่ากับต้นไม้
ไอ้ตัวขาวๆอ่ะเหรอ
ย่าแล้วก็ต้นไม้ของย่า
อ๋อ
นี่ก็
โอ้โห
มัน
ต้นไม้ปลา
โอ้โห
ขยันนะมันทำ
ต้นไม้ของย่าก็อยู่
เล่ ทำเซเว่นคือมันไปทุกวันไปแบบว่า ไม่เปลี่ยนงานอ่ะ ยิงคนทำงานเซเว่นได้ลูกตัดทำได้แป๊บแป๊บมันเหนื่อย
โอ้ยแล้ว ใกล้
นี่มันหนังบายนั่นเลยอะ
บอกว่าเขาบอกว่าเอาไปเลี้ยวซ้าย
น้อง
ฮะ
ซ้ายจะถึงบ้านย่า
เฮ้ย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 นกเขานกกาเหว่าไหม
ไม่มีอะไรนะก็ว้าวเลี้ยวซ้ายไปถึงบ้านย่า
ไม่มีอะไร ไม่ได้ไปบ้านยาหรอกบ้านยาอยู่นครศรีธรรมราชนี่บ้านอะไรอยู่นครนายก
นั่นไงบ้านอาเหลอยู่ตรงนั้นไง
ถ้าว่าไปน นครราชสีมา
อะไรกัน
นี่มันนกกระติบตีวิทไหม
กี้กี้
ฮะ เสียงอะไร ไง
ของงัว
เรามาผิดทางไหมเราไม่ใช่ไปทางโน้นหรอ
กาว่าว
มาบ้าน
ฮะ
ไม่ใช่
ตอนยุคค่าเยอะนี่เขาปลูกอ่ะ เอาไปทำกระดาษอ่ะนะ
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
น้องมาบอก เขา
เอายาไปให้งัวแล้วปะนั่น เป็นเตเพื่อนเตกะละคิน
อืม
ตอนเถาอ้อยได้ยาเลี้ยงงัวแบบ
โอ้โหนี่ไง
งัวแบบก่อนกล้ามเนื้อเยอะ
ของใครเนี่ยต้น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 โหนดหรือต้นตาลเนี่ย
ๆเบื่อแล้วก็โลกเถาแตดแต่ว่าแก
ต้นตาล
ต้นตาลนะโอ้ยนี่ไงนี่ไงลายซามกินเนี่ย
ต้นไม้
ข้ามกิน
ต้นไม้พัง
ฮะ
ต้นไม้พังยังอ่ะ
ถ้าของซุกก็เอาไปทำนมตาล
ต้นไม้พังยังอ่ะ
มันยังไม่พังอ่ะ
มันพังแล้วสิ
มันต้นอะไรเหรอ
อันนี้เทว่าต้นเล็กๆข้างๆนี่เขาปลูกไหมจะไม่เดี๋ยวว่าของหลวงแล้วมันงอกใหญ่ป่ะ
มันโดนมันโดนผี
หลวง
มันโดนผีกัดต้นไม้
ฮะ อันนี้เขาปลูกคล้ายไม้ต้นตาลนะ
ไม่
ปลูกไว้พันพันเปลือก ให้สวยงาม
ไหวรำ
อ๋อ แต่ต้นไม่สูงเท่าไรได้ยาลานะสูง ยาลาตานี่
โอ้โหอาเหลมาอยู่บ้านนอกมากๆเลยอ่ะน้อง
ไม่ใช่เออมันอะอะไร
มันบ้านนอกไหมเนี่ย
มันไม่ใช่บ้านนอกที่บ้านกี้
ฮะ
นั่นบ้านกี้
โอ้มันมาอยู่ได้ไงเนี่ยอาเหลอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ถึงอาสุ อาสุมาอยู่นี่ได้ยังไง
อาชูไม่ได้อยู่นี่เลยลูกนี่บ้านอาเล่บ้านได้อาชูอาชูอยู่นครศรีธรรมราช อ่า นี่นครนายก
โอ้โห นี่นายถึงแล้วบ้านอาเหลถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว